โอเค สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันในจักรวาลเกม Naruto X Boruto Ultimate Ninja Storm Connections ครับ แล้ววันนี้เราจะไปเล่น อาจารย์ อาจารย์อะไร อาจารย์คิ้วหนาดีกว่า วันนี้เล่นอาจารย์คิ้วหนาดีกว่าครับ แต่ว่านะ อาจารย์คิ้วหนามีสองคนนะครับผม อยากให้เล่นคากาชิเหรอ อิทาจิคือว่ามีร่างเดียวอ่ะ อิทาจิมีร่างเดียวนะ อิทาจิมีร่างเดียว ไม่มีร่างสัมภเวสี แต่ผมจะเล่นอาจารย์ไก่ร่างแรกก่อนแล้วกัน Dynamic Entry โจมตีเต็มกำลังพยัคฆ์ทิวาเหรอ อ๋อมีสองท่าเว้ยเฮ้ย พยัคฆ์ทิวา ยุงทอง แลกอรุณเอายุงทองแลกอรุณก่อนแล้วกัน อาจารย์ไก่ปะทะลูกศิษย์ ล็อกลี แหมชุดเหมือนกันเลย ชุดอาจารย์ไก่ชุดล็อกลีมาเลยลูกศิษย์ อาจารย์มาแล้วเอ้ยเป็นยังไงล่ะท่าจับของอาจารย์เป็นไงบ้างไอ้หนูอุ้ย เฮ้ยท่าจับของลีมันยอดเยี่ยมเลยว่ะ ไหนอาจารย์ของอาจารย์ไก่ต่อยขึ้นแล้วหมุนลงแบบธรรมดาอ๋อแล้วท่านี้ล่ะ โจมตีเต็มกำลังว้าโจมตีเต็มกำลัง เฮ้ยกดค้าง ไม่ใช่กดค้างนี่ว่ากดย้ำเหรอ จับนี่แน่โอ้โหล็อกลีทำกับอาจารย์ได้ไงลูก แวบ เฮ้ยระเบิดพลังทำไมล่ะแวบ นี่แน่ อาจารย์ อาจารย์ จะเข้าไปใกล้ๆก็เข้าไปไม่ได้ได้เลย มาไม่ต้องต่อยก่อนแวบ ต่อยล็อกลี ปาบปาบ นี่ท่านี้ต้องไอ้นี่ว่ะ งัดขึ้น หลังก่อนล็อกลีลูกศิษย์รัก ท่าไม้ตาย เฮ้ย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 ท่าไม้ตายเมื่อกี้นี้เห็นไหม ดูนะ เฮ้ย เฮ้ย มานี่เลยล็อกลีนี่นี่เฮ้ยจะตายแล้วล็อกลีจะตายแล้ว เอาไปเลยล็อกลีลาก่อน โอ้โหใช้ยากจังเว้ย โหโอ้โหยากเกิน นี่แน่จับไม่โดน ไม่โดน ลาก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย เดี๋ยวตาย ปาโถเอ้ยเผลอไม่ได้เลยเผลอไปฆ่าตลอดเลย สุดท้ายสิ่งที่จะช่วยตัดสินก็คือความมุ่งมั่นนะ คือ ยุงทองมันใช้ยากจังอะ เดี๋ยวก่อนนะต้องให้ฝ่ายตรงข้ามอยู่นิ่งๆ แต่พอเข้าไปมันก็วิ่งไง ใช้ที่เผลออ่ะ ใช้ไม่สำเร็จเลยให้ตายเถอะ เอาใหม่เปิดประเด็นตั้งแต่ต้นเลยป่ะ ลองใช้ตั้งแต่ต้น วับ นี่ยุงทองแรกอรุณของผมอุ๊ยหน้าแดงเลย แค่นี้ ปะโถเอ้ย แค่นี้เองวับ มาทุ่มหน่อย มานี่หน่อยคุณซึนาเดะครับผม คุณซึนาเดะหมุนติว ไงฟริงแล้วท่านี้ล่ะ Dynamic Entry Dynamic Entry แบบกดค้าง ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนกดย้ำ ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนหรือต้องให้โดนวะ วับ อ้าวหมด จับนี่แน่ นี่ไงดีดหัวแตก แย่แล้ว นี่แน่ เดี๋ยวก่อนผมจะตายผมจะตายครับคุณป้าคุณป้าจะเล่นผมอย่างนี้ดิ Dynamic Entry ของผมอืมถอยหลัง เอาละลาก่อนป้าสุรเดะถ้าหมายตายยุงทองและกระลุน เหงื่อที่สาดกระเด็นนี่ เหงื่อที่สาดกระเด็นนี่แหละ คือ อะไรวัยรุ่นวะ แสงรุ่งอรุณเหรอ อย่างหรอกเลือดที่เดือดพล่านของฉันมันยังไม่ยอมเย็นลงเลย เป็นไรไม่รู้ครับตอนนี้ปวดตามากปวดตาข้างขวา สงสัย นานเลยขาวนานจังเลย ไม่ work ยุงทองแรกอรุณไม่ work เฮ้ยซุปปั๊บ ไอ้ท่านี้ก็ยังทำไม่สำเร็จนะ จับนี่ไงอ้าว นึกว่าเป็นคนจับได้ วับ Dynamic Entry หัว นี่แน่อ๋อนี่ไงได้ติดแล้วติดแล้วท่านี้ต้องต้องกดย้ำท่านี้แวบ นี่ต้องกดย้ำแล้วมันจะเป็นท่าต่อเอาใหม่ เนี่ยแวบเห็นไหม นี่แน่นี่แน่ต่อยต่อยเตะต่อย แวบ Dynamic Entry แล้วก็แวบเข้าไปใส่ แวบ นี่โอ้โหใช้ได้ชาจะกะแป๊บ จับนี่ไงโอ้โหถ้าจับมันแบบว่า ใกล้สุดๆเลย ชน จับนี่หมุนติวใช้ได้ ลาก่อนไหลข้างเงี้ย ซิง ยุงทองแรกกระลุนเงินที่สากเซนนี่ละคือแสงทองของวัยรุ่น ไม่เท่ท่านี้ไม่ค่อยเดี๋ยวต้องดูท่า พยัคฆ์ทิวา ยังหรอกเลือดที่สัตว์ เลือดที่เดือดพล่าน เลือดที่เดือดพล่านของข้า เอเองว่ะ อาจารย์ไก่ร่างแรก อย่างนี้พรุ่งนี้ก็ต้องเป็นคาคาชิร่างแรก ใช่ปะ มันจะต่างกันไหมมันต่างกันตรงระเบิดพลังแน่เลย ไม่แน่นะ อ๋อนี่ไงต่างกันท่าไม้ตายอ่ะ อ่ะต่อไปพยัคฆ์ทิวา ว่าพยัคฆ์ทิวาน่าจะใช้ง่าย แต่เมื่อกี้ก็ระเบิดพลังได้หลายรอบแล้วแต่ยังไม่อยากจะระเบิดไง ต้องรอด่านสามเนี่ยป้องกันจับนี่ไงวับไอ้หนูน้อย สู้กับกังฟูเหรอ กังฟูไก่ นี่ไงต่อยด้วยหมัดเอาไป นี่แน่ กระโดดไปมาน่ารำคาญ นี่ ต้องต้องให้โดนด้วยนะแล้วมันแล้วมันจะแวบแล้วมันจะเตะต่อ นี่แน่ ขึ้นไปข้างบนซะ ตาม ตามอีก ตามอีก นี่ไงเป็นยังไงล่ะถอยหลังหน่อย ป้องกัน ป้องกัน Dynamic Entry ฟิวเป่ง Dynamic ของอาจารย์ไก่ อ้าวทำไมกดไม่ติดวะ แวบเอ้ยท่านี้อาจารย์ไก่ดีมากเลยมันแวบเข้าไปอ่ะ หาจะกลับแป๊บ ป้องกันจับนี่เข้ามาหาอาจารย์ไก่ใกล้ๆ Dynamic โอ้โห หมั่นไส้หมั่นไส้ขึ้นไปกลางอากาศแล้วก็ลงไปอีก เฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้มันควงลง นี่นะเมื่อกี้ควงลงมันเป็นท่ากลางอากาศเหรอ แวบนี่นี่ นี่อาจารย์ไก่ แวบได้รวดเร็วมากเลย เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้จะใช้ท่าอะไร ฮึซึบเมื่อกี้ใช้ท่ากลางอากาศอีก นี่กลางอากาศ เออใช่จริงๆด้วยท่าไม้ตายพยัคฆ์ทิวาอ้าวไม่ติด แวบอ้าวก็เหมือนกับยุงทองแลกกระลุนแต่เร็วกว่าว่ะเปิด เหนือที่ใส่เซนนี่แหละ พยัคฆ์ทิวาเอออย่างนี้ก็เหมือนภาคเก่านะเหมือนภาคเก่าอยู่นะ นายช่วยฉันได้ออกกำลังกายเหงื่อไหลดีเลย ใช้ใช้ง่ายกว่ายุงยุงทองแรกอรุณ ถ้าจำไม่ผิดพยัคฆ์ที่ว่านี่ใช้กับศัตรู ไอ้นี่ไงฉลามใช้กับฉลามนะ ใช้กับฉลามแล้วก็ มาดาระแล้วก็มาดาระควงปืบนี่เป็นไงล่ะสว่าน Dynamic Entry เป็นไง ใช้ได้แล้ว Dynamic Entry เนี่ยเข้ามาดีเตะหน้าแตกอะ เอาพุ่งเข้ามาเหรอนี่ต้องจังหวะพุ่งเข้ามาว่ะฟุบ นี่ไง บอกการจับวับไม่โดนต่อย ควงตามต่อเนื่องควงอีก หาจะกลับแป๊บกลิ้ง จับนี่อ้าว Dynamic Entry ติดเฉยมันติดได้ไงวะ แล้วกดป้องกันแล้วก็อ๋อนี่ไง โอ้โหไม่ได้ผล แว็บนี่รวดเร็วเปล่าล่ะ วิ่งเข้าใส่ก็ Dynamic ไป เฮ้ยซุป อาจารย์ไกอะเก่งเก่งนะครับศิลปะการต่อสู้อ่ะจะสู้เหรอ เฮ้ยซิง Dynamic Entry พิง หลบไปหลบมา แวบ หนีดิวิ่งหนีดิแวบเข้าใส่นี่อาจารย์ไกเก่งเก่งแวบเข้าใส่ แวบเห็นเปล่า อ่าใจเย็นแวบนี่เป็นไง มันยอดเยี่ยมมากเลยอาจารย์ไก่ป้องกัน ขาจะกาแป๊บหมด หมดมุก แล้วก็ใช้ท่าไม้ตาย โอ้ท่าไม้ตายต้อง ฝ่ายตรงข้ามต้องไอ้นี่ด้วย เอาแวบตีแน่เข้ามา เข้ามาชับชับชับ ระเบิดพลัง เตะ ไม่ได้เหมือนกันเว้ยเอาใหม่ดิ ดูดิวิ่งเข้าใส่งี้แล้วเราวิ่งเข้าใส่เออได้อยู่ เคียมง เหนือที่สายเกษตรนี่แหละคือแสงทองของรุ่นอรุณ จงคำรามพยัคฆ์ทิวา เคียมงเหรอเคียวมง นายช่วยฉันออกกำลังเหงื่อ เหงื่อไหลได้ดี เคียมงนะเมื่อกี้บอกเคียมงเปิดประตูที่เท่าไหร่ ที่ทำให้หน้าแดงแป๊ดเลยนะ ใกล้แล้วใกล้ได้เบิดเบิดพลังอะ ยัง อันนี้เทสท่าก่อนขึ้นลงก็ ไม่หวือหวาเท่าไหร่ ก็เป็นลินจาสายประชิดอะนะ ไม่ใช่ลินจาจอมคาถาครับแต่เป็นลินจาศิลปะการต่อสู้นี่ Dynamic Entry แล้วก็เข้าไปปะทะนี่มันต้องปะทะกันอย่างนี้ นี่ท่าที่แรกแล้วเราก็ ลงล่าง ลงล่างไปเดี๋ยวนี้ นี่ เท่ไหมล่ะ แล้วขึ้นบน ตามประชิด ขึ้นไปบนซะ ตาม เฮ้ยซิง หนึ่งสองสามสี่ นี่ขึ้นข้างบนไปอย่างงี้ เป็นยังไงล่ะ แว็บ นี่ แว็บเข้าใส่ นี่ต้องกดย้ำๆนะ ถ้าแว็บเนี่ย ถ้าแว็บเนี่ย เออ เข้ามา จับ ไม่ได้เหรอ เอ้า อย่าชาร์จพลังนาน Dynamic เบง Dynamic เบง Dynamic เบง <laughs> Dynamic เบง ป้องกันจับ ไม่ได้เว้ย ถ้าจับของไกลก็ แว็บเข้าใส่ นี่ แว็บเข้าใส่ นี่ โอ้หลบเก่งเว้ย อ้าว หมด เฮ้ยชึบ นี่ไง ขอต่อยสักหน่อยสิ นี่ไง ขอต่อยหน่อย Dynamic Dynamic ที่ ปิ้ง ยอดหน้า เตะยอดหน้า ว่าไง หลบ เฮ้ยซุป โจะเชะ มัน มันต้องรอให้ไล่ท่าให้จบแล้วมันจะทำต่อได้ เห็นนะ เอาใหม่นะ เดี๋ยวดูแว็บเข้าไป แว็บ ไม่ต้องแว็บแล้ว เข้ามาเอง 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 หมด หมดมุก แว็บ หมด อาจารย์ไกก็หมด จับ หลบ หลบ เข้ามา ทำไม เข้ามา นี่ไง แวบเข้าไปหา แบบรอๆ เยี่ยมไปเลย เยี่ยมไปเลย เก่ง หลบเก่ง หลบเก่ง ตามขึ้นไปข้างบน แล้วก็ตามลงมาข้างล่าง อ้าว หมด ป้องกัน จับ เอ้า ต่อไปตัวทะลุ ตัวทะลุเข้าหากัน นี่แน่ ย่ำพื้น ถ้าไม้ตาย ลาก่อน โอ้ ยากเลยฮะ ยากแล้ว แวบชิง เอาลองเดินไปไกลๆนี่มันจะตามมาปะ แวบ เอาไป โชว์ เรียบร้อย เคลียร์มงเปิด เงินที่สัตว์อยู่ในนี่แหละ คือแสงทองรุ่งอรุณ เรียบร้อย จงคำรามเถอะวัยรุ่นที่หว่า ใช้ได้ใช้ได้ ยังหรอก เลือดที่เดือดพล่านของฉันมันยังไม่เย็นลงเลย เย็นลงหรอกนะ เอาแล้วจะได้ระเบิดพลังแล้ว จะเป็นยังไง แต่มันเป็นร่างแรกนะ มันไม่ใช่ ไม่น่าจะใช่ร่างที่สู้กับ อุจิวะ มานดาระหรอกนะ เนี่ย นะ ผมว่านะ ที่ทำร่างแยกมาสองตัวมันต้องระเบิดพลังคนละแบบแน่นอน พยัคฆ์ที่ว่านะ ตกลง โอเค ใช่ไล่ แยกมาให้เล่น เจ้าซาสึเกะได้เลยให้ข้าระเบิดพลังก่อนใช่ไหมเริ่มได้ พลังแรก อ้าว พยัคฆ์ทิวาได้เลยครับผมพยัคฆ์ทิวา กดค้างกับไม่กดค้าง ว้าและนี่ล่ะ เฮ้ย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  เฮ้ยถ้าไม่ตายไม่นอนอยู่ นอนอยู่ไอ้หนู นอนอยู่ไอ้หนู ข้าไม่ตายทำอะไรเจ้าข้าไม่ได้หรอกข้านอนอยู่ ชาร์จอ๋อป้องกัน ปลาตะกระจายจังเลยปลาจังเลยปลาจังเลยปลาเก่งนี่นะ ข้าก็ล่อ ล่อเจ้านี่ไงต่อยแบบเท่ๆ จังหวะนี้แหละข้าก็แปลงร่างไม่ทันแล้ว ต่อยธรรมดา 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 เป็นยังไง โอ้โหต่อยธรรมดาไม่มีท่าเปลี่ยนนะ พยัคฆ์ทิวาอือหือดูดิ นี่ดูท่าหลบของไก ดูดิ ดูดิ โคตรว่องไว มานี่เลยเฮ้ยหลบท่าไม้ตายท่าไม้ตาย นี่อ้าว หลบปั๊บปั๊บท่าไม้ตายเหรอใช้ได้เป็นคนเดียวหรือไงใช้เป็นคนเดียวหรือไง เหงื่อที่สาดกระเด็นนี้ คือแสงทองแห่งรุ่งอรุณแสงทองแห่งรุ่ง ไอ้รุ่นเอ๋ยโดนพยัคฆ์ทิวาเข้าไป เป็นอะไรไป พลังเลือดเดือดของนายมีอยู่แค่นั้นเองเหรอ ปิ้งต้องยิ้มนะยิ้มให้ฟันดังปิ้ง โอ้ยเจ็บลูกตา นี่อาจารย์คิ้วหนาคิ้วเขาหนา คิ้วเขาหนาดีจริงๆ คิ้วเข้มได้ไหม ไม่คิ้วหนาแต่คิ้วเข้ม หยุด ขอแปลงร่างก่อนดีขอแปลงร่างก่อนดีครับ มาแล้ว แวบเข้าไปหา แวบเข้าไปหา ฮ่าฮ่ากลัวเหรอวิ่งหนีอย่างนี้แดกว่ากลัวกลัว เออไม่โดนเลยพยัคฆ์ทิวาดีกว่า เต็มเต็มไอ้หนู เข้ามาเดี๋ยวข้าจะจัดการเจ้าเอง ไม่ต้องข้าเข้าไปหา เข้าไปหาแล้วมันแบบผิดจังหวะว่ะมันเข้าไปด้านหน้าแล้วอีกฝ่ายหนึ่ง อีกฝ่ายหนึ่งเข้ามาหาเรา มันก็เลยผิดจังหวะ ได้เลยชาร์จตะกะแป๊บ ลูกโป่ง นี่แน่ นี่แน่ จับ จังหวะข้าระเบิดพลังไม่มีอะไรขวางทางได้ แวบ แวบ นี่แน่ไงล่ะวับ วับแล้วก็บิงเข้าไป บิงเข้าไปแบบยอดเยี่ยมพยัคฆ์ทิวาปุ้ง พยัคฆ์ทิวาบุ้ง นี่แน่เอาหมดอีกแล้วอ่ะหูกำลังมันเลย เอาไปกดไปกดท่า ไปกดท่าเคาน์เตอร์เข้ามาดิไอ้หนูอัชชา เข้าไปหาเอง แว็บ ไดนามิกที่ว่าไม่แน่เฮ้ยมันหลบเก่งเนี่ย ดูดิ นี่แน่ <laughs> โดนเตะจนได้ทีงี้เข้ามาทำไมล่ะขอระเบิดพลังก่อนไม่ได้เหรอ เออออกไป เออออกไป พยัคฆ์ทิวาค่ายอดเยี่ยมมากเลยนะ มาแล้วข้ามาแล้ว แวบ แวบนี่ไง นี่ก็แวบไปคนเดียวเหรอ แวบ แวบแวบแวบพยัคฆ์ทิวาก็จบแล้วมั้งอ้าว ข้าไม้ตาย ฟิง หลบเก่ง ข้าขอนับถือเจ้าชีซุย ดูดิ เอายืนเฉยๆยืนเฉยๆนี่นี่นี่ แวบ ลาก่อน แวบเรียบร้อยได้จังหวะ เขียวมองเปิด เหนือที่สัตว์คือแสงนี่คือแสงทองลุกกันรุน เรียบร้อย โดนพยัคฆ์ที่วางข้าเข้าไปข้ากะจะให้ตายด้วยการระเบิดพลังเขียวมงของข้า ยังหลอกเรื่องยังเดือดพลาดไม่พอหรอก ปวดมั่วมั่วถั่วตัด ใช้ได้ไหมใช้ได้นะ แต่ท่าที่มันบิงเข้าไปหาแบบรวดเร็วเนี่ยมัน ขัดขัด มันขัดขัดนิดนึง ถ้าบิงเข้าไปแล้วไม่ต้องกดโจมตี ย้ำๆก็น่าจะโอเคนะ ป้องกัน ไม่ได้ครับเดินเข้ามาแบบนั้นเฉยๆ ก็โดนผมเตะหมดเด โดนผมเตะหมดเดเห็นนะ ยักษ์ที่ว่าหัว ขึ้นแมงบนซะ นี่เห็นไหม นี่ไง นี่ไงเต็มรูปแบบ พยัคฆ์ที่ว่า หมดแล้ว ซิกซิกอะไรล่ะครับ ซิกอะไรล่ะครับ ขาตะกะ ผมว่าใช้ท่าไม้ตายก็เรียบร้อยแล้วมั้งเนี่ย ลาก่อน แวบ มันตีเข่านะ ตีเข่าครับผม ตีเข่า หัวเรียบร้อยโอ้โหจบไวมากครับ เคียร์มงเปิดเหงือที่สัตว์ กระเซ็นนี่ละ แฝงทองแห่งวัยรุ่นจงคำรามวัยรุ่นเอ๋ยพยัคฆ์ทิวา นายช่วยให้ฉันได้ออกกำลังกายเหงื่อไหลดีเลยละนะ เอาล่ะได้ไปพักสายตากันสักทีปวดตาไปหมดแล้ว ไมโตะไกครับผม แต่ยังไม่สุดครับยังมีไมโตะไกอีกร่างหนึ่งครับร่างนี้มีแค่นี้ครับ แค่ระเบิดพลังเคียมงว้าระบ้าข้าง ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งและกดติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับคลิปวิดีโอทุกคลิปดูเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกคน สวัสดีครับ